กะสบายดีเดอสวัสดีเด้อน้อำพริกน้องโป,ป่งายเบิดสิกุลสุกคนว่าฝั่งไทยหรือฝั่งลาวหรือต่างประเทศสาวเงนินขอกราบสบายดีเนาะสบายดีเอฟซีเวชกุลสุกคนเด้อน้อำพริกน้อง,องแต่นี้ดีต้นหับทุกคนเขาสู้สองเงนินทองสาวลาวอีกแล้วน้ำพริกน้องวันนี้สาวเงินก็ย,ย,ยังให้ยูนหนาขี้เก่าไงนน้ำพริกน้องเลยหลังจากที่เ้าไปกวดเมื่อวานนี่เนาะหน้าก,นะกิน,านยาอย่างนีะแต่ว่านี่ไขขึ้นสูงน้ำพี่น้องเลย เดี๋ยวมือนีก็บไข่ในเรื่อหนึนหน่งเนาะกินยาไปแหละพันทมไปกวดตอนนั้นมือนั้นกับไปสักยายในบ้านเนี่เนาะเป็นห้องหมอหน่อยเนาะพี่น้องไข่ขึ้นขึ้นกันมือมือซื่อนนะเนาะพี่น้องเลยเอาไปกวดดูห้องหมอหน่อยเนาะไปกวดดูห้องหมอหน่อยพอนบอบว่า เลือดเนียวเลือดหยังเนี่นบอกว่าใช้น้าเกลือนอกจากว่าสาวเงินบริสายพอดีดองนบ่่ไ้ใสกเลยคนบอกว่าว่าไปกวดอยู่คลินิกเนาะอยู่คลินิกอยู่ห้องหมอใหญ่คนก็เลยบอกว่าสาวเงินเป็นโรคหัวใจหัวใจเต้นบ่เสมออะไรกันโดลมอับเสกเนาะพอดีดอง แต่ว่ากลับมาแล้วเนาะวันนี้เช้าเงินเป็นไข่ก็เลยไปกวดน้ำเพลินเพลินบอกว่าโหใจนะเศร้าแล้วแต่ว่าเช้าเงิน้ยังหายใจผื่นอยู่นะเพลินพี่น้องก็เลยไปซื้อคอนปนใจเนาะว่าเช้าเงินหายใจผื่นยังเมื่อยคือเก่าอ่ะนะวันนี้ไปซักยาน้ำเพลินเนาะแก้ไข้ซื้อเนี่ยเพลินพี่น้องยาแก้ไข้ไอซ์เนาะเนี่ยวันนี้ตื่นมาเช้าเงินก็ไปกวดเนาะพอพาไปเพลินพี่น้องขี้ระจักเนี่เนาะเมื่อยแห้งเพลินพี่น้อง คือจักไปเมื่อยจนซืนหัวจนมีลมเพิ่นน้องเอ้ยไปกวดเนาะเพิ่นบอกว่าบางอย่าให้กินคือเก่าน่ะเพราะัวใจเฮายังบเซาเไปกวดดูหมอห่เนะแต่เพิบอกอยู่ว่าขาดน้ําือนียวอยู่นแต่ว่าขาน้ําเให้กินนลเนะทอให้เพียงพอเพิ่นวเฮ็ดงานนักงานหยังก็บได้หั่น้นองเมื่อยออลังก็เมื่อยเนาะพราาเป็นโรคหัวใจ่นนะ เราก็มัวเฮงอะเด็กพ่อพี่น้องก็อยู่นะมันว่าเขานอนนั่ตลอดนะพ่อพี่น้องยืนให้ยินนาะฮนเด็เนาะมันก็ว่ายังยาให้กินเทคนกอยู่หัวง่ายเนี่ยแพงเนาะพ่อพี่น้องยาก็แพงพอสมควรเนี่ยไปม่อวานนี่วางยาให้กลุ่มหามือแล้วก็ชักยาให้เข็มหนึ่งพอดีเบิดจะนวนเงินหกแสนปลายเป็นเงิน เงินไทยกะ2,000บาทเนาะพ่พี่น้องเพงนกับ่มีใดเนาะกะเห็นแนวใดอยากเซาพ่อพี่น้องเพราะว่าอันเงินคํำกับบ่มีได้กโฮมใส่หไเนาะพ่พี่น้องเฮ็ดกได๋เฮาอยากดีอยากเซาเนาะกะห้องหมอนั่นกเพราะว่าเพิ่นเป็นห้องหมอใหญ่แ้เนาะเพิ่นเป็นายาดียาฝรั่งนะพ่อพี่น้องก็เลยไปหันะพว่านับถือมาตั้งแต่น้อยๆเนาะ ไปใส่ก็บ่เคยเซาเฮานะพ่พี่น้องเมาเาย้อนเพิ่น่เนาะไผเป็นก็คยเซาย้อนเพิ่นหลายบ้านหลายเมืองอยู่ไกลๆก็มาหั่นไดพ่พี่น้อง้วนนีก็รอคิวกันบ่ได้ง่ายเนาะสิทุกข์ยากปานใดก็หลายคนเนาะทุกข์ยากหั่นไพ่พี่น้องแต่ก็ยังได้กู้ยืมเงินคำมาหาเพิ่นน่นะเพราะว่าเฮาเคยดีเคยเาอยู่เนาะไปหมองอื่นน่ะบ่เคย เบว่าบุกค่ยดีขนะดน้องเพื่อนพี่น้องสักยาดีไข่กับเบวามากกับใครมากกับเบวามันมันบุกไข่อย่านั้นเนาะเพื่อนพี่น้องแต่ว่าไปน้ำเพิ่นเดินสิ่สาวเงินนิดหน่อยกับพ่อแม่บุ้มีเงินมีคำคู่กันเนาะแต่ว่าเพื่อนกัยังพาไปเนาะบุ้มีเงินมีคำกู้ยืมใช่เห็ไหมเพื่อนพี่น้องเลยใครเขาวครหน้าไปสั่นได้เนาะเห็นอะไดได้เหาอยากดีอยากสาไปกู้ห้องโมอหน่อยเบวา ไปพันธันน้ำพลอพี่น้องเดี๋ยวพนคนเราเอาง่ายๆนะพคนเราเอาอะไรกับคนกวดกันชงเนาะมาใส่แขนเท่านี้กวดกันชงมี่ซื้อกันแล้วนะพลอพี่น้องเดี๋ยวคนเราเอาว่าอาการจะเป็นอย่นี้นี่เป็นตุ่มในในเห็นว่าในหัวใจของคนเดากมือนั้นนะเดี๋ยวพคนไม่จำบังหัวใจนะพลอพี่น้องกระแม่ดอกเจ็บหัวใจอะไรดีแต่ว่าพคนไม่จำบังหัวใจเนาะพคนแค่กวดบังกันชงนะพคนกเราไปซื้อ แต่ว่าปล่อยพุ่นมันกวดครบชุดนะพรมีพี่น้องครับกา็หวั่นใจน้ำพึ่นเนาะแต่ก็เฮากะเคยดีเคยเศร้าน้ำพึน่นหลายคนหลายบ้านหลายเมืองอยู่ไกลแสนไกลก็มาหาพนเนะนะพึ่นนะนะพรพี่น้องถึงยามันสิแพงสั่มไรก็เไม่ได้ได้หันจากดีจากเศาบ่มีแกกูก้ยืมใจแดดพรพี่น้องเลยวัวหมอเากา็เคยดีเคยเศร้ากันพึ่งเนาะน้ำนนอนอหอมอยู่ว่ายาสีบนจากเงินไปเอาน้ำแพงขนาดนะ้องพรพี่น้อง บ่ม so ีเงินมีคำมันแหละยเห็นได้หายอยากดีเนาะแพงพอสมควรเนาะเพ่อพี่น้องไปห้องหมอหน่อยก็เพื่อนว่าหนืดบางยาให้เดีหน่อยไปทั้งหมดเลนว่าสองเงินบ่เคยไปเน๊ะโบเมินไปสองเงินอยากไปห้องหมอดูอยากมีขายยาเป็นเพ่งเนาะสองเงินกรบโบอยากมีเนาะพ่อพี่น้องบ่ได้อยากได้แบบนั้นแต่สองเงินอยากดีเนาะพายะสองเงินอยากดีไปห้องหมอหน่อยก็มันเคยเศร้าอะนะพี่น้องเห็นได้เลยสองอยากดี แต่ขณะนั้นนี่ไปห้องหมอใหญ่ก็ยังช่ํานี้เนาะอ่ะมื้อนี้ก็บ่ลายายห่างพ่อพีมื้อนี้เฮก็สมาขขอบคุขอุผู้ใญ่ใจดีย FC อยู่ฝั่งไทยเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่ออกื่อพี้ี้ก็มีขาวดีนะมาเฮคินี้ก็ได้อายยหงพ่ี่นอง มีข่าวดีเนาะจสาวเงนก็ดีโอกดีใจอะไรเนี่ยที่ฝนมีความเมตตาให้โอ๊กเห็นใจสาวเงินเนาะกะมีข่าวดีมีเอ็ซีผู้ใหญ่ใจดีอยู่ฝั่งไทยเน้องสาวพี่น้องอยู่ฝั่งไทยเพิ่นแต่ว่าบุหู้สี่นคือกันว่าฝนไม่ได้บอกเนาะฝั่งไทยเพิ่นกะตอนแรกเพิ่นว่าสีขุดบั้านหาะเพราะว่าบัตรอยู่ฝั่งไทยกับฝั่งลาวมันือถือกันเพิ่นกันเลยโอนเงินมาให้เนาะแต่ตอนแรกเพิ่นว่าสีโอนเงินมาให้ ห้าร้อยบาทเนาะแต่ว่าเมื่อวานนี่เพิ่นเห็นสาวเงินไปห้องหมอเนาะไปกวดนะในเมื่อวานนี่เพิ่นก็เลยคิดอีบะคิดจงซานฮะเพราะสาวเงินเก่มีเงินมีคำปิ่นปัวตัวเองเนาะเพิ่นคิดอีบะดูโตนก็ได้ส่งเงินมาใหา้ใช่ยามจำเป็นยามเจ็บเป็นเนาะใช่แนชิงคือจำเป็นน่ะผลักเก็บไว้เพรานว่า ยมีความเมนต์ต่อสาวเงินได้หลายน้อเพื่อนพี่น้องเลยโอนเงินมาให้กับโอนเงินมานําไอเตียงทางแชนแนลอะไรน้องเพื่อนพี่น้องเพราะว่าสาวเงินกับโมีอันเลขยมาบัญชีเป็นของตัวเองเนาะเพราะอันไอเตียงเราก็มีเลขบัญชีมันเลยโอนมาใหนเนาะเป็นจริงน้อเงินที่เพิ่นโอนมาให้ก็สามพันบาทน้อเพื่อนพี่น้องสามพันบาทเนาะก็ขอขอบุญขอบุญพญางดงลายให้น้องเพื่อนพี่น้อง ขอขอบุขอบคุณเพนเนาะเพนอยู่ดีมีแหง้งมีสุขาพาพห่างกากลสิแงแห้แงแงแห้งเงขึ้นไปเดอ้อเนาะความเจ็บยัไงไรความไข้ใหญ่มีเนาะมีเจ่เงินทองนางใดทมาเด้อเนาะเหตุงานเหตุการณ์ยังห้สำเร็จในนาทีการงานเทไนเนาะที่ขอบุญขอบคุณยังไงขอบคุณขอบคุณเพนเป็นอย่างดองดายใฮ้เนาะ พ่อให no? no, да, no? no. ้เพิ่นอย่าเจ็บอย่าไข่น้องเพื่อนพี่น้องเลยมีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปเด้อเนาะคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองน้องเพื่อนพี่น้องมีสุขภาพห่างกายที่แข็งแรงแข็งแงงยิ่งขึ้นไปไหนเนาะทานมาสำแดงก้ให้กับคืนชูเพื่อน้อยเท่าพันเท่าเลยขอบุญขอบคุณเพื่อนยังนองได้เนาะที่มีความเมตตาต่อสาวเงินที่ฝากเงินมาให้ใส่ยามจำเป็นเพื่อนมาเพราะว่าเพื่อน็นสาวเงินไปกวดม้วนนี่เนาะ ัวกายาอยู่พี่มันก็แพงอะนะเพิ่นพี่น้องเพิ่นก็เลยโอนเงินมาให้เนาะไว้ใส่ยามจําเป็นเพิ่นว่าเพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยพุ่น่เนาะเพิ่นพี่น้องเอ้ยโอนเงินมาให้สาวเงินนี่ก็ได้เนาะทางฝั่งไทยเป็น FC สาวเงินนี่เนาะแต่บ่ฮู้ชื่อเพิ่นเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีเนาะเป็นอ้ายใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยพุ่น่เพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็มีความเมตตาต่อสาวเงินยางลงายเนาะเพิ่นกับ่เคยโอนมาให้ดอกค่ะกัโอนมาให้ครั้งแรกเนาะเพื่อนพี่น้องเป็นจำนวนเงินสามพันบาทก็ถือว่าเป็นเป็นเงินยางลงรายนั่นขอขอบคุณขอบคุณเพื่อนในรายเพื่อสิได้เงินมาเนาะเพื่อนพี่น้องก็เชื่อเฮือเชื่อแห้งไปน้ำผักน้ำแห้งบริง่ายเนาะเพื่อนพี่น้องเลยขอบคุณขอบคุณย้งเพื่อนพี่น้องเ้ยพูดว่ายง เพราะว่าตอนนี้กัมันมืดผุนนะนะผมพี่นอ้องมืดฝ้ามืดผนะุนเนาะแต่ชิฮ่อเดือนกรับมาเด้มืดฝ่ามืดผุนว่านี่ก็ตกเนาะคืนนี่ก็ตกพ่นพี่นอ้องมืดฝ่ามืดผนะุนเนาะตอนนี้หาก็มาขอขอบุญขอบคุณพันทายคิดในตอนนี้ก็ยืนเดินหน้านะยืนเดินหน้าพ่นพี่น้องพัวอยู่เทียงพ่อเมย์แต่ก็มีมูลมาดิ่นน้ำนะเพราะว่ามันเสียงหลังเนาะพ่อพี่น้อง ก็เลยบริขบุญขอบคุณอยู่เถียงหน้าเนาะก็เลยมาขอบบุญขอบคุณอยู่อยู่พี่แหละอยู่เดินนาเนาะเฮยพี่น้องเลยขอขอบบุญขอบคุณพันอยู่เดินนาเฮยพี่น้องขอขอบบุญขอบคุณพรนยังนองลายเนาะโอเคพี่น้องําหรับคลิปนี่ก็มุ่งยังลายเนาะแ็ขอขอบบุญขอบคุณพันยังนองลายไหนเนี่ยมากเกิดคลิปขอจบคลิปต้องพี่อฉันนี่เนาะย่งลายพี่น้องเลยพะว่าเมื่อฝนเนาะย่งลายอยู่เดินโอเคเพี่น้อง สำหรับกิมนี้ขอตัวลาไปแล้วเนะพี่น้องสบายดี